もしもし。
มอบในส่วนของตัว Cab S สีเงินโบพร้อมโปรแม็กซิ่งวันนี้แม็กสวยๆกันเลยนะครับในส่วนของตัวแม็ก M5 SE ออฟลึกๆพร้อมกับในส่วนของครอบดุมน็อตล้อ ครอบเบรกสีน้ำเงิน มาดูทางด้านท้ายนะครับด้านท้ายบอกได้เลยนะครับว่าในส่วนของตัวออฟลึก คันนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะนี่ครับเป็นไงครับ นี่สวยๆกันเลยนะครับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับพร้อมแม็กซิ่งวันนี้จัดโปรเพียง 9,900 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของในส่วนของตัวแคป S ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีบรอนซ์เงิน สำหรับโปรนี้นะครับ มีให้กับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถที่จะออกได้ ติดต่อผมได้เลยนะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนีโยนครสวรรค์ตากีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์แน่นอน
もしもし。